โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ช่องเมธในเกม LINE Rangers นะครับผม วันนี้ที่รอคอยก็มาถึงแล้วครับผมทุกคน วันที่เราเนี่ยจะเปิดเกียร์ถึงการันตีกันนั่นเองนะครับ ก็อันนี้อยู่กับ ไอ ดี หลักนะทุกคนนะ ก็เห็น ruby ไหมครับทุกคน ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย ruby แล้วนะ ก็ ruby อันนี้นะครับผมก็เริ่มเก็บตั้งแต่เดือนเมษาเลยนะผมตั้งแต่ collabo Doctor Stone นะ โดยการเก็บของผมเนี่ยก็ง่ายๆก็คือ พี วี พี แล้วก็เติมการ์ด Ranger พิเศษนะ คือวิธีการเก็บ ruby ของผมมีแค่นี้เลยนะ ผมไม่ได้เติมแพ็คเติมอะไรเลยนะ ยกเว้นว่าตอนนั้นอ่ะ Doctor Stone ผมเติมแพ็คคูณสองไปเนาะ เออ แต่นั้นก็พอแบบเหลือศูนย์ปุ๊บผมก็นับใหม่ แล้วผมก็ไม่ได้เติมอะไรอีกเลย ยกเว้นการ์ด Ranger พิเศษนะทุกคน นี่ ผมเติมแค่นี้เลย เนี่ย เติมแค่นี้แล้วก็เล่น พี วี พี เก็บตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ ถึงเดือนเนี้ย เดือนสิบสองอะ นับเวลามากี่เดือนอะ สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับผม ในการได้ แปดพันสี่ร้อย รูบี้ตรงนี้นะครับผม ก็ตีไปประมาณเดือนละ เดือนละพันรูบี้อ่ะ เออ ประมาณนั้นนะครับ ลีกที่จบก็ประมาณเพชรสอง เพชรสามนะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากเลยนะครับทุกคน แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความอดทนเนาะ ถ้ามีเป้าหมายชัดเจนบอกเลยว่ายังไงก็เก็บได้แน่นอนครับรูบี้ โอเค มา วันนี้เราจะเปิดอะไรใช่ไหมทุกคน ก็วันนี้จะมาเปิดเกียร์นะ เพิ่มโอกาสของเจ้าเกียร์เจาะทักษะธาตุมืดนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นเพิ่มโอกาสเกียร์ที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วในรอบนี้นะ เออ เพราะว่ามีช่องกลางเป็นหมวกของลอยนะครับผม ไอช่องกลางเป็นชุดนักเรียนอาเนียเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่มีรถแร่นะครับ ก็เลยไม่ต้องสุ่ม ก็เลยไม่ได้สุ่มนะครับ เราจะลั่นแต่ตู้นี้อย่างเดียวเลยนะ โดยงบประมาณที่ผมให้นะครับในการสุ่มนะ รอบนี้ผมให้ ห้าพัน รูบี้นะครับ ทำไมถึงสุ่ม ห้าพัน รูบี้ใช่ไหม เพราะว่าผมจะเอาการันตีสองนะครับผม แล้วก็ผมเนี่ยจะเก็บ สองพัน รูบี้เอาไปเปิดคริสต์มาสนั่นเองนะครับผม พร้อมกับ ไอ ดี สายฟรีนะ ก็คือคลิปนี้เปิด ห้าพัน รูบี้นะ แล้วก็เดี๋ยวอีก สองพัน รูบี้ไปเปิดกับ ไอ ดี สายฟรีนะผม ทบเป็นอย่างละ ห้าพัน เนาะ อืม ห้าพัน คลิปนี้แล้วก็คริสต์มาสอีก ห้าพัน นะครับผม สอง ไอ ดี นะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม อืม ก็ยังโหดอะ บอกเลยเกมนี้แม่งโหดจริงทุกคน ยังไงก็ต้องสุ่มหามานะ มี N เปอร์เซ็นต์ นะ มีหลบทักษะ มีเจาะ skill ด้วย มีอัปเกรดธาตุมืดด้วย บอกเลยว่าเป็นเกียร์ที่ควรค่าแก่การมีไว้อย่างมากเลย ควรจะมีสัก สองอัน นะ หนึ่งถึงสองอัน สอง ยิ่งสามอันก็ได้ สองอันก็ได้นะ ผม ผมหวังว่าอยากได้อัพมืดสองอันนะ วันนี้ โอเค ก็ประมาณนี้เริ่มเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะผม ไอ้ที่ผมขอสูตรจากคนดูไปอ่ะ คือแบบว่า เอาจริงอ่ะ คือเอาจริงอยากทำคอนเทนต์แบบว่า อ่า เปิดกาชาตามสูตรคนดูอะไรแบบนี้ไง แต่ผมกลัวตลาดวายไง ผมก็เลยมาสุ่มก่อนนะผม ก็ โอ้โห เปิดมารอบแรกก็ กลัวตลาดวายก่อนนะ ก็เลยรีบมาสุ่มก่อนนะครับผม อืม <coughs> ก็เดี๋ยวสูตรคนดูเอาไว้คริสต์มาสละกัน ถึงไม่รู้ว่าจะมีใครเม้นหรือเปล่าก็เถอะ <laughs> เออ โอ้โห เออ สวย รีบเปิดแล้ว สูตรผมคือถ้าได้แล้วต้องรีบเปิดซ้ำนะ เพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสออกมาเบิ้ลนะ อ่า อันนี้ไม่เบิ้ล ไม่เป็นไรนะครับ ก็หยุดพักกันไป โอเค ได้หมวกของลอยมาอันนึงแล้วนะ ก็ตอนนี้หมวกของลอยใช่ไหม มันเป็นหลบต้านลดแร่ธาตุไฟบอกเลยว่ามีให้ใส่แน่นอน ทั้งชิอง พาวเวอร์ บอกเลยว่าใส่ได้หมด กินก็ใส่ได้ เซนคูก็ใส่ได้ แต่เซนคูเนี่ยผมอาจจะต้องปลดระวางน้องแล้วนะ เพราะว่าผมได้ยอมาแล้วนะสำหรับ ไอ ดี หลักเนาะ ก็เลยอาจจะต้องปลดระวางเซนคูไปนะ <laughs> เพราะว่ามันมีไอยอเนี่ยมันมี skill ผลักไปด้านหลังเหมือนกัน แต่ว่าที่ดีกว่าเซนคูเลยเนี่ย คือยอมันมี buff ที่ครบเครื่องนะครับ แล้วก็มี combo นะ อืม ก็เลย ต้อง bye bye เซนคูแล้วนะ ธาตุไฟผมก็เยอะเกินด้วยนะ ก็เลยอยากได้ธาตุไม้มาเพิ่มด้วย ไอยอเนี่ยก็ เอาจริงๆยอมันก็เป็น damage ธาตุไม้ได้ด้วยนะครับ ก็เลย อืม ต้องปลดเซนคูออกจริงๆ สงสารน้อง แต่ว่า เดี๋ยวเอาน้องไปลงพวก stage อื่นๆก็ได้นะครับ พวก อ่า อะไรนะ พวกหอคอ <laughs> พวกไอ้นั่นอะ ไอ้เขาวงกต เออ ใช่เขาวงกตนะ แต่ตอนนี้คือไม่ได้เลยครับทุกคน อื้อหือ อุ้ย รีบเปิด รีบเปิด เม็ด รีบเปิด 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 มา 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 ไม่มาว่ะ โอเค ถือว่าคุ้มแล้วนะทุกคน ผ่านไปกี่ ruby เอง เจ็ดพัน ตอนแรกมี แปดพันสี่ร้อย ใช่ป่ะ ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ruby เราได้เกียร์มาสองชิ้นแล้วนะ ถือว่าคุ้มมาก แล้วเป็นเกียร์อัพมืดด้วย เมื่อกี้ค่าเท่าไหร่วะ ลืมดู ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห สี เห็นสีทองแล้วใจหายแวบนะทุกคน โอ้โห นึกว่าจะหกดาวล้วนนะ ตกใจหมด เราลองอีกครั้งมั่งดีกว่า กดอีกครั้งมั่ง <sighs> โอเค ยังได้ ยังได้ ขออัพมืดสองชิ้น คือยังไงผมได้อัพมืดสองชิ้นแน่ๆ เพราะว่าผมได้การันตีเลือกเนาะ เดี๋ยวจะไปการัน อุ้ย สวยจัด เย้ เย้ อะไรอ่ะเมธ ดวงดีจัด ตอนนี้นะเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบสามนาทีนะ คือไอช่วงเวลา สี่สิบสาม นาทีเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมักจะออกบ่อยนะ จริงๆทุกคน ตั้งแต่เปิดยอแล้ว เออผมเคยเปิดยอตอน สี่สิบสาม นะทุกคนนะ ประมาณบ่ายโมงสี่สิบสามนาทีนะ แล้วเปิดได้ยอเว้ย แล้วตอนนี้ก็เปิดได้เกียร์อีก อืม มีอะไรแปลกๆหรือเปล่า จี เอ็ม อาจจะใส่ rate อาจจะใส่ rate มาให้ช่วงประมาณนาทีที่ สี่สิบสาม หรือเปล่า กูก็ฟุ้งไปเรื่อยเนาะเมเนาะ <laughs> โอเค ถือว่า goal ของเราสำเร็จแล้วนะ ได้อัพมืดสองชิ้นแล้ว ถือว่าเวอร์จัดเลยนะ โอเค ตอนนี้คืออยากได้หมวกของเซนคูนะ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> หมวก หมวกลอย หมวกเซนคูเหี้ยอะไรล่ะ กูหลอนเลยอ่ะ <laughs> หลอนจัดเลยหมวกเซนคูเซนคูไม่ได้ใส่หมวกนะเมธใจเย็นๆเด้อ โอ้โห double ผ้าคลุม ผ่านไปเท่าไหร่แล้วอะจะการันตีหนึ่งแล้วนะ จาก สามพันละ ก็คุ้มอยู่นะ สามพัน เนี่ย ได้เกียร์มาสามชิ้นใช่ไหมเป็นอัพมืดสอง แล้วก็เดี๋ยวการันตีได้อีกหนึ่งนะครับผม อืม ก็คือได้สี่ชิ้นละ สามพัน รูบี้ได้สี่ชิ้นนี่คือ คุ้มจัดเลยนะครับทุกคน โอเค แต่ผมว่าหลังจากนี้แหละ น่าจะเป็นนรกของแท้นะ rate อาจจะ drop ความคิดผมมันบอกอย่างนั้นนะ ลางสังหรณ์มันบอก <laughs> ลางสังหรณ์มันบอกว่า rate มันจะ drop นะ แล้วผมจะไม่ได้อะไรเลยแล้วนับจากนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ยังมีการันตีรองรับอยู่นะ อืม อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ดอง ruby ไปสุ่มเกียร์นะทุกคน เพราะว่ามันมีการันตีรองรับนะครับ อืม ถึงแม้ว่าเราจะเจ็บเยอะนะ ยังไงดี ถึงแม้ว่าการันไอสุ่มสามพัน ruby สมมติเราเก็บ สามพัน ruby สุ่มระหว่างทางออกแค่ชิ้นเดียวถึงสองชิ้นนะครับ แต่เราก็ยังมีการันตีมารองรับเนาะทำให้เราเนี่ยได้เกียร์แถมไปอีกเป็นสามชิ้นเลย ซึ่งคุ้มมาก คุณลองคิดสภาพนะ ถ้าแบบว่าคุณอะโอเคได้หีบหีบสุ่มละ ลองคิดดูนะ ถ้าเกิดว่าคุณอะสุ่มเดือนละพันใช่ไหมสมมติคุณได้มาเดือนละพัน คุณสุ่มเกียร์หมดเลยเดือนละพัน แล้วปรากฏว่ามันได้แค่สองชิ้น คือมันได้แค่สองชิ้นอะทั้งสามเดือนเนี่ยคุณได้เกียร์ใหม่แค่สองชิ้น ใช่ไหมกับกันถ้าเราเอามาสุ่มเดือนนี้ สมมติถ้าเราเก็บดองไม่ใช่เดือนนี้หรอก สมมติแล้วถ้าเราเก็บดองมา สามพัน รูบี้แล้วเราสุ่มได้สองชิ้นเหมือนกันล่ะ แต่เราจะได้การันตีแถมมาด้วยทุกคน เป็นไง เริ่มคุ้มยัง ผมเลยอยากให้ทุกคนเนี่ย ดองตั๋ว เอ้ยดองรูบี้มาการันตีนะทุกคน คือมันมันอย่างน้อยอ่ะ มันได้เกียร์ฟรีหนึ่งหนึ่งรอบแน่ๆอ่ะ อืม แต่ตอนนี้คือ หีบสุ่มอุปกรณ์มาก่อนเลยละกัน ขอแปดดาวอะไรก็ได้ อะไรก็ได้เลยนะแปดดาวมา ไปแปดดาว แปดดาว ไอ้สัส โอ้ย แปดดาวไหมล่ะ เยอะ โอเค พักเบรกกันหน่อยนะครับผมโอเคโอ้โห เจ็บชิบหายเลยผมว่าแล้วถ้าถ้าสุ่มได้อะการันตีแม่งจะเป็นอย่างนี้โอเคเรามาดูกันก่อนว่าเราสุ่มได้อะไรบ้างหมวกของลอยนะครับได้มาหนึ่งอันนะตอนนี้แล้วก็ นี่เข็มกัด ได้มาสองอันนะครับผมค่าห้าร้อยสามสิบสาม ก็ เอ็นเปอร์เซ็นต์ น่าจะประมาณพันหนึ่งมั้ยเออถ้าถ้าอัพเต็มนะ ห้าสามสามทั้งสองเลย ก็ใช้ได้แหละ ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากหรอกกับค่า เอ็นเปอร์เซ็นต์ นะ อืม อยากขอให้มันได้ก็พอ ตอนนี้ขอให้มันได้ก็พอนะครับผม โอเคมาอีก สองพัน รูบี้ครับผมทุกคน สองพัน รูบี้เราจะครบ ห้าพัน นะครับ แล้วเราก็จะเปิดกล่องการันตีกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้คืออยากได้หมวกของลอยมากๆเลยอ่ะโอ้ย เปิดทุกตู้ใช่ไหม โอเคขออนุญาตสุ่มค่า F เป็นการเทสดวงนิดนึงนะครับผม ขอค่าทองมา โอ้โหโอ้โหโอ้โห กาชา F มันบอกอะไรเราหรือเปล่า เออค่าทอง มีอีกไหมอยากได้แบบสักสองทองได้ไหมอะ โอเคช่างมัน มาเปิดต่อดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะทุกคนนะ ทุกคนไม่ชอบดูอะไรยาวๆอยู่แล้วล่ะแต่ผมอยากให้ คลิปมันยาวๆ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เวลาเช็คคลิปก็กดคูณสองเอา <laughs> เออ โอเคโอ้ย รีบเปิดก่อนแล้วกันเผื่อมันเบิ้ลมา เบิ้ลมาไหมเบิ้ลไหมเบิ้ลไหมเบิ้ลไหมไม่น่าเบิ้ล ไม่น่าเบิ้ลละโอเค ทุกคนเวลาทุกคนดูคลิปผมเนี่ยทุกคนกดคูณสองไหมทุกคน กดคูณสองหรือคูณหนึ่งจุดห้าไหม ผมเพราะผมเพราะเพราะเวลาผมดูคลิปตัวเองอ่ะผมก็กดคูณสองนะ <laughs> แล้วคือแบบว่า กดคูณสองใช่ไหมก็ก็จะเข้าใจ บางคำบางคำก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่รู้ทำไมนะแต่ว่าหรือว่าผมสมาธิสั้นวะ <laughs> เวลาดูคลิปตัวเองนะต้องกดคูณสองแม้แต่เวลาเช็คคลิปก็ต้องกดคูณสองนะ โอ้โห มันไม่ได้เลยครับทุกคนตอนนี้เริ่มจะเน่าแล้วครับเปรต เริ่มแย่ครับผมลองกดข้ามมั้งดิ ไม่ได้เลยเลยวะ ลองอีกครั้งมั่ง อีกครั้งแล้วกดข้ามทีเผลอ แม่งเอ้ย ตอนนี้ กี่รูบี้แล้ววะไม่ได้นับเลยอะ แต่บอกเลยว่าพรุนจัดนะ ได้มา สามพัน เอ้ย สามพัน ตอนนี้จะ ห้าพัน แล้ว ได้มาแค่สามชิ้นเองครับทุกคน เริ่มแย่เริ่มแย่ แต่ก็ ถ้าชิ้นละพันรูบี้ก็ใช้ได้แต่ว่า ถ้าน้อยกว่านั้นก็อยากอยากได้สักสี่ชิ้นอะ สี่ชิ้นได้ไหม อาร์ จี เอ็ม อืม เน่าจัด ห้าพัน ruby เนี่ยห้าชิ้นเนี่ยดีนะแต่ว่าสี่ชิ้นก็ได้สี่ชิ้นก็ได้เจม สี่ชิ้นก็กำลังดีอยู่แต่ห้าชิ้นก็ดีกว่า มาดูกันว่าเราจะได้กี่ชิ้นนะทุกคนผมรู้สึกว่าผมจะไม่ได้เลยอะ ไอความรู้สึกนี้มันแบบมันบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดอะ อือหือนี่ไง ขอระหว่างทางอีกชิ้นเดียวพอได้ไหม ชิ้นสุดท้ายเอ้ยกดผิดกดผิด ชิ้นสุดท้ายอ่ะ ขออีกชิ้นเดียว ลองกดลองช้าๆบ้างนะทุกคน เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น เออโอเค โอเคระหว่างทางได้แล้ว โอเค รอบท้ายรอบท้ายทุกคนมา ก็ตอนนี้ได้มาสี่ชิ้นแล้วครับ อีกการันตีก็เป็นห้าชิ้นถือว่าเท่าทุนคุ้มอยู่ แต่ถ้ารอบนี้ออกมาอีกก็ใช้ได้อยู่ มา อุ้ย เวอร์จัด เวอร์จัด โอเคมา กล่องการันตีสองครับทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้เราสุ่มกันแค่นี้นะทุกคนแล้วเราจะไปเจอกันอีกทีคริสต์มาสนะคริสต์มาสเนี่ยผมจะเปิดอีก สองพัน เพราะว่ากระดิ่งไม่ค่อยมีเลยอืมผมจะไปเปิดคริสต์มาสอีก สองพัน นะครับผม มา แปดดาวขอแปดดาวอะไรก็ได้แปดดาวกระเด้งสามทีแล้วกันอันนี้ครั้งที่สอง เอ้ยครั้งเอาห้าครั้งสามห้าครั้งห้าครั้ง สี่ ห้าขอเกียร์แปดดาว เออสวยอุ้ยค่าตันด้วย เวอร์จัดโอเคสวยจัดเลยทุกคน ก็ เดี๋ยวจัด โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะทุกคนว่าเราได้เกียร์อะไรกันบ้างนะครับผม การเปิด ห้าพัน รูบี้ครั้งนี้ได้อะไรกันบ้างมาดูกัน เริ่มจากเกียร์ใหม่กันก่อนเลยละกันนะก็เป็นหกดาวอ่ะหกดาวก่อนละกันหกดาวจะอยู่ช่องหน้านะเป็นอะไรนะหนามหนามอะไรสักอย่าง หนามไม้จิ้มฟันอะไรหรือเปล่า โอ้แต่อยู่ไกลเกิน เกียร์มีพันกว่าชิ้นอ่ะโอ้โหเอ้ยนี่ไงเนี่ยจะแล้วจะแล้ว ได้หนามมาสองชิ้นนะก็ค่าถือว่า ตีกายน้อยไปหน่อยปล่อยตัวไวก็ช้าไปหน่อย อันนี้อันนี้ใช้ได้อยู่ปล่อยตัวไวอยู่นะอืมถ้าผมได้มูลกับป่าผมอาจจะเอาชิ้นนี้ไปใส่นะอืมล็อกไว้ก่อนละกัน เกียร์หกดาวกูยังล็อกอ่ะ เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมไงโอเค ต่อมาช่องกลางครับผม อ้าย บวกสามอัน เวอร์จัดหวานเจี๊ยบโอเคได้หมวกสามอันนะช่องท้ายครับผม เห็นแล้วมันแบบ สะอาดตาเหลือเกินว่ะ เข็มกัดของรอยสามชิ้นครับทุกคน เวอร์จัด โคตรเวอร์ โอเค ก็มีอันนึงเป็นค่าตันนะ คือเจ็ดร้อยนะครับ อืม ไอไอเนี้ยคือค่าน้อย น่าจะน้อยสุดเลยหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ หรืออาจจะมีน้อยกว่านี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ถือว่าอันนี้เวอร์จัดนะผม เวอร์จัดเลย ก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะมาเป็นการอัปเดตทีมของ ไอ ดี หลักละกันนะครับผมว่าได้เกียร์ไปแล้วเนี่ย มันจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะ เออ ก็ติดตามรอชมกันได้เลยครับผม สรุปเลยนะ ห้าพัน รูบี้วันนี้นะผมได้เกียร์นับแค่เจ็ดดาวนะ เจ็ดถึงแปด ดาว ผมได้มา หก ชิ้นนะ ถือว่ากำไรนะผมทุกคนบอกแล้วเห็นไหม สุ่มเกียร์แบบว่าต้องการันตี ต้องการันตีจริงทุกคน มันแบบ มันดีอ่ะ เออ คุณเคย คุณเห็นไหมล่ะที่ผมสุ่มอ่ะ ถ้าสมมติคุณมีแค่สี่ร้อยรูบี้เป็นไงอ่ะ <laughs> ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะ เห็นปะ แต่ถ้าเราดองมาสุ่มเนี่ย บอกเลยว่า ถ้ามันไม่ได้ก็ยังมีการันตีรองรับ แต่ถ้าได้ระหว่างทางแล้วได้การันตีอีกนะ ผมบอกเลยว่าแม่งจะโคตรของโคตรเฮงเพิ่มไปอีกนะ เพราะฉะนั้นก็รณรงค์ให้ทุกคนเนี่ย ดองรูบี้ไปสุ่มการันตีนะครับ อย่างน้อยก็สัก สามพัน รูบี้ก็ยังดีนะทุกคนนะ อืม ก็เป็นกำลังใจให้คนที่อยากดองรูบี้นะทุกคนดูคลิปนี้ไว้นะ พอแบบเห็นคลิปนี้แล้วอาจจะทุกคนอาจจะอยากดองมากเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัพเกียร์กัน แล้วก็ใส่ทีมกันนะครับผม คลิปหน้าละกันนะครับผม คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลย วันนี้อารมณ์ดีจัดนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย